สนุกจัง เล่นที่บ้าน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูแป้งในกิจกรรม สนุกจังเล่นที่บ้าน วันนี้นะคะครูแป้งก็มีกิจกรรมสนุกๆนะคะ มาฝากเด็กๆนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมการปลูกต้นไม้ค่ะ แต่ไม่ใช่การปลูกต้นไม้ธรรมดาธรรมดานะคะเด็กๆ เพราะว่าวันนี้ครูแป้งจะนำ กล่องนมที่เด็กๆดื่มหมดแล้วนะคะ มาทำเป็นกระถางต้นไม้ค่ะ เด็กๆ พร้อมทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย
อุปกรณ์นะคะก็จะได้แก่ กล่องนมค่ะ ต้นไม้ที่เด็กต้องการปลูกนะคะ จะเป็นต้นอะไรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเมล็ดผักก็ได้ค่ะ ดินสำหรับปลูกต้นไม้ค่ะ เชือกฟางสำหรับทำเป็นที่ห้อยค่ะ แล้วก็จะเป็นกรรไกร กาวค่ะ แล้วก็ซองขนมค่ะ ที่จะใช้สำหรับตกแต่งนะคะ
ให้เด็กๆนะคะนำกล่องนมที่เด็กดื่มหมดแล้วนะคะ มาตัดฝั่งด้านท้ายออกนะคะ จากนั้นก็นำไปล้างให้สะอาดนะคะ เมื่อได้กล่องนมในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะครูแป้งก็จะมาตกแต่งกล่องนมนะคะ โดยการใช้ถุงขนมนะคะ ที่เด็กกินเสร็จแล้วนะคะนำไปล้างให้สะอาดนะคะ ต่อไปจะเป็นการทำเชือกสำหรับห้อยต้นไม้นะคะ โดยการนำเชือกฟาง3เส้นนะคะ มาผูกปมนะคะ จากนั้นก็ถักเป็นลักษณะคล้ายๆเปียนะคะ เมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ให้เด็กนำกล่องนมนะคะ มาเจาะเป็นรูนะคะ เพื่อที่จะใส่ เชือกที่เราเตรียมไว้นะคะ ขั้นตอนนี้ให้ผู้ปกครองทำให้นะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปเป็นการปลูกต้นไม้นะคะ แป้งก็จะเริ่มที่การใส่ดินค่ะ เมื่อเตรียมดินเสร็จนะคะ ก็นำต้นไม้ใส่ลงไปนะคะ วันนี้ครูแป้งปลูกเป็นต้นแคคตัสนะคะ หรือต้นกระบองเพชรนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือต้นไม้ทั้งหมดที่ครูแป้งปลูกไว้นะคะ มีทั้งกระบองเพชร คุณนายตื่นสายนะคะ แล้วก็มีว่านหางจระเข้ด้วยค่ะ ตื่นเช้ามาอีกวันนะคะ แป้งก็มารดน้ำต้นไม้นะคะ เมื่อเราปลูกต้นไม้นะคะ เราต้องดูแลเขาให้ดีนะคะ ไม่ปล่อยทิ้งขว้างนะคะ วันนี้ครูแป้งก็ต้องขอตัวไปรดน้ำต้นไม้ต่อก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย